ผมลอง flash drive รวมเกม Ultraman ที่สั่งซื้อนะครับ ตัวนี้เป็น flash drive รวมเกมอยู่นะครับ มี Ultraman อยู่ทั้ง Play 1 Play 2นะครับ ทางคุณเลือกเป็นแบบแผ่นโปรแกรมล่อนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ไม่ได้เลือกเป็น mem boot นะครับ เลือกเป็นแผ่นโปรแกรมล่อนะครับ เครื่องคุณต้องอ่านแผ่น write ได้นะครับนะ เสียบ flash drive เลยนะครับ ที่ช่อง save Play 2ที่ช่องแรกนะครับ ถ้าคุณเป็นตัวอ้วนนะครับ ก็เครื่องหนาตัวหนาก็จะเสียบอยู่ด้านซ้ายนะครับ แต่ของผมเป็นตัวบางจะอยู่ด้านหน้าตรงกลางตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้นะครับ หน้านี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับสองรูรูไหนก็ได้ครับ เสียบรูหนึ่งไม่ติดก็เสียบอีกรูหนึ่งนะครับ เนื่องจากมันสกปรกนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานกัน ตรงนี้ฝุ่นมันจะเข้านะครับ ทางที่ดีก็หาแปรงสีฟันหรืออะไรมาขัดฝุ่นออกหน่อยก็ดีนะครับ ถ้าเสียบขวาไม่ติดก็เสียบซ้าย เสียบซ้ายไม่ติดก็เสียบขวานะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วก็ใส่แผ่นเหมือนใส่แผ่นเกมปกติเลยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องครับ ทุกครั้งที่จะเข้าโปรแกรมต้องใส่แผ่นนะครับ ถ้าเลือกเป็นแบบ mem boot ก็ใช้ mem boot ในการเข้าโปรแกรม อันนี้ใช้เป็นแผ่นก็ใส่แผ่นทุกครั้งเข้าโปรแกรมนะครับ พอเข้าหน้านี้แล้วนะครับ แผ่นคุณจะเอาวางไว้เลยก่อนก็ได้ หรือเอาออกก็ได้นะครับ ไม่ต้องสนใจแผ่นก็เอาแผ่นออก เพราะถ้าเอาแผ่นออกคือหูอ่านมันจะไม่อ่านครับ แผ่นมันจะหยุดหมุน แต่ถ้าเราจะใส่ทิ้งไว้ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าตอนมันเล่นมันอ่านจาก flash drive ไม่ได้อ่านจากแผ่น แต่แผ่นมันคงอาจจะหมุนอยู่นะครับ ก็ถ้าเวลาไปเปลี่ยนเกมก็ต้องเอาแผ่นมาใส่คืนนะครับ กรณีเอาแผ่นออกนะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากเอาแผ่นออก คุณก็ใส่ไว้เลย คุณก็แค่กดปุ่ม reset ทิ้ง เปิดเครื่องใหม่เท่านั้นเองนะครับ แต่ผมเอาแผ่นออกนะ แล้วแต่ใครจะเอาออกไม่ออกก็แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้คือเกมของ Play 1นะครับ Play 2นะครับ ถ้าคุณกดไปทางขวาที่ทางตรงนี้นะ กดไปหนึ่งครั้ง มันจะเป็นโหมดของ Play 1 ก็คือจะมีอยู่2ภาคนะครับ อันนั้นเดี๋ยวผมลองเกม Play 2 ให้ดูสักเกมนะครับ ก็อย่าง อันนี้นะครับ ภาค 3 ก็กดกากบาทเข้าไป2ครั้งนะครับ ผมใส่ตัวเซฟตัวละครครบให้ไปแล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ
ウルトラマンファイティングエボリューション3。
นี่จะปลดล็อกตัวละครแล้วนะครับ เก่งจังวะ เอาสิ โอ้ตัดตลอดเลย
พอละ
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ flash drive ไม่มีปัญหานะครับ แผ่นโปรแกรมเปิดได้นะครับ flash drive ก็เล่นเกมได้นะครับ